สวัสดีจ้า มื้อนี้สิแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะเด้อจ้า มื้อนี้เป็นเมนูแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะจ้า นี่หน่อไม้จ้า นี่เห็ดเผาะ ใบชะอม ใบแมงลัก นี่ตะไคร้ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ตะไคร้เนาะจ้ะ ใส่ใบยะนางจ้ะ ใส่เกลือลงจักหน่อย ใส่หน่อไม้ลงไป ขม ปิดฝาไว้จักคราวก่อน ใส่เห็ดลงไป ใส่พริกจ้า ตำไว้ ใส่น้ำปลาร้าจัก 3 ช้อนพอเนาะจ้ะ มันหม้อใหญ่ สุกแล้วจ้า สุกแล้ว ใส่ลูกโดด ผงชูรส ผงชูรส 2 ช้อน เห็ดเผาะจ้า เห็ดเผาะ เห็ดเผาะน้องสาวฝากมาให้จ้า อันนี้ก็ใส่ผักขากับผักอีตู่ มาจ้า มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ มื้อนี้กับแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ แซ่บๆ ฝากกดติดตามช่องเภา เต่าทองแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า